สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กันที่ดาลัดอยู่
ค่ะ เมืองดาลัดนะคะยังอยู่ค่ะ
อ่าตอนนี้ ตอนนี้อากาศ สิบแปด องศาสบายมากทำให้หน้าตาทริปนี้แต่ละคนนี่เด้งมากเลย
ค่ะสดใสค่ะ
ค่ะและตอนนี้เรากำลังจะเข้าชมพระราชวังท่านบ๋าวด่าย ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายนะคะเอ่อพระราชวังที่นี่เขาเรียกว่าพระราชวังบ้านพักตากอากาศก็ว่าได้อ่าตอนนี้เราได้ซื้อตั๋วแล้วนี
ค่ะ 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 มีตั๋วแบบนี้นะคะ
่มีตั๋วแล้ว เราจะเข้าชมกัน
เข้าไปชม
ไปดูว่าพระราชวังท่านเบาดายเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือตั้งอยู่บนยอดเขาเลยนะคะ
ค่ะ
สามารถชมวิวทิวทัศน์ของเมืองนี้ได้แบบเต็มที่เลย
ก็ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ค่ะ ค่ะ ไปดูกันนะคะ
ว่าจะสวยแค่ไหนอ่ะไปค่ะ มาถึงแล้วนะคะ พระราชวังท่านเบาดาย ซึ่งตอนนี้อยู่บนยอดเขาของเมืองดาลัดเลย ข้างล่างที่เรามองเห็นก็จะเป็นเมืองทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะเมืองดาลัดทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วทีนี้ก็ได้รับการตกแต่งดอกไม้อย่างสวยงามนี่นะคะ
ค่ะ
พระราชวังเขาเรียกว่าพระราชวังบ้านพักตากอากาศท่านเบาดาย กษัตริย์องค์สุดท้ายของเวียดนาม
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ลาวเวียดนามก็ก็ในช่วงนั้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก นะครับผมนะฮะก็ต่อสู้มายาวมาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อที่ดังก็คือตอนที่เวียดนามได้ชนะฝรั่งเศสที่สมรภูมิเดียนเบียนฟู อันนี้ดังมาก นะครับผมนะฮะถึงจะชนะฝรั่งเศสในช่วงนั้นนะครับส่วนไอ้เบาดายก็เหมือนกัน นะครับผมนะเมื่อปีเมื่อที่ท่านประธานโฮจิมินห์ประกาศเอกราชปุ๊บ นะครับผมนะเขาก็ถือว่าหมดสิทธิ์ที่มาเป็นกษัตริย์ในเวียดนามถือว่าเปลี่ยนระบบปกครองในเวียดนาม นะครับผมนะแต่เมื่อฝรั่งเศสเข้ามาครั้งที่สองเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยก็เอาเบาดาย ขึ้นมาเป็นผู้ช่วยรัฐบาล ของฝรั่งเศส นะครับผมนะ ยาวจนไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก็คือเมื่อที่ฝรั่งเศสยอมแพ้เวียดนามเขาอพยพไปฝรั่งเศส นะครับแล้วก็ตายในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อายุ แปดสิบสาม ปีนะครับส่วนวังนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ทำการแล้วก็ที่พักผ่อน ของ ครอบครัวเบาดาย นะครับในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบหก นะครับผมนะฮะแล้วช่วงหลังๆเนี่ยเมื่อที่ นอก หลังจากที่ฝรั่งเศสออกไปเนี่ยอเมริกาเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็เป็นที่ทำการ นะครับของประธานาธิบดีโงดินเยียม นะครับก็คือประธานาธิบดีของฝั่งเวียดนามใต้ นะครับหลังโงดินเยียมก็มาเวียนวันเทียว ก็นี่เป็นที่ทำการแล้วก็ที่พักตากอากาศ นะครับอของรัฐบาลเวียดนามใต้ตอนสมัยก่อน นะครับผมนะถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่ากลายมาทางรัฐบาลก็มาคุ้มครองมาเป็นนะครับที่เหมือนพิพิธภัณฑ์นะครับผมนะเผื่อรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับผมนะฮะ
ตายหมดแล้วเนาะ
ค่ะ ถึงเมืองมุยเน่แล้วนะคะ ก็จะไปที่ ทะเลทรายนะคะ ว่าจะมีความสวยงามไหมนะคะ ก็ ไปเลยนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่เวียดนามใต้นะคะ อยู่เมืองมุยเน่ค่ะ ไปขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวจะมี คนพาไปค่ะ มาด้วยกันไปดูทะเลทรายเวียดนามกัน ตอนนี้อยู่ที่ ทะเลทรายแดง เมืองมุยเน่จังหวัดฟานเทียตเวียดนามใต้อยู่นะคะ ก็จะเป็น ทะเลทรายสีแดงนิดนึงก็ไม่ได้แดงมากมายนะคะ เป็นน้ำตาลออกแดงนิดนึง ก็ไปดูค่ะว่า รอบๆเป็นยังไงกันบ้างค่ะ